สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ อุปกรณ์ต่อนกนะครับ นะครับ ตามภาพนะครับ ครับนี่นกอีลุมนะครับกลางปีกนะครับทรงนี้นะครับ มารีวิวนกอีลุมกลางปีกก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ ครับชุดต่อนะครับ รายละเอียดงานกันครับ ตัวนี้ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ สีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อเป็น พี อี นะครับ บ่วงตัวนี้ประมาณ ห้า นิ้วถึง ห้า นิ้วครึ่งนะครับ ไม่เกิน ห้า นิ้วครึ่งนะครับ นะครับ ประมาณ ห้า นิ้วเศษๆนะครับ เอ็น ตัวนี้เป็น เอ็น เบอร์ร้อยยี่นะครับ บ่วงเป็นบ่วงทองเหลืองนะครับ แบบหมุนได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบหมุนได้ นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ สีเขียวนะครับ มีเอ็นให้เปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้ สามสิบ สามสิบ นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ลูกค้าจะเอาเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นนกอีลุมนะครับ ก้มหน้าร้องนะครับ ดูครับ ก้มหน้าร้องนะครับ สวยๆนะครับ ลายเส้นนะครับ การวาดลายเส้นนะครับ สวยๆนะครับ แข็งแรงนะครับ ทำมาจากยางนะครับ ไม่ใช่โฟมนะครับ ตัวนี้ทำมาจากยางหมดเลยนะครับ ไม่ใช่โฟมนะครับ แข็งแรงนะครับ ครับ แข็งแรงครับ ใช้ได้นานนะครับ ทนทานนะครับ ลำโพงก็มีนะครับ อุปกรณ์จะชอบตัวไหนนะครับ คืนแขวน หรือว่าคืนหลัก นะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ นกเป็ดแดงนะครับ ครับ สวยๆนะครับ ชอบแบบไหน หรือว่าชอบแบบทรงยืนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ลูกค้าสั่งดำนะครับ ชอบแบบดำนะครับ เอาไปติดปีกติดลายเอง เขียนลายเองก็ได้นะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ นะครับ ก้มหน้าลองนะครับ สวยๆนะครับ ทำมาจากยางนะครับ ใช้ได้นานนะครับ ไม่ใช่ไม้นะครับ ไม่ใช่โฟมนะครับ เป็นยางนะครับ ใช้ได้นานมากครับ ครับ งานคืนนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ จะเอาแบบไหนนะครับ สั่งได้ จะเป็นแบบหลักหรือว่าเป็นแบบแขวนนะครับ สีเขียว สีน้ำตาล สามารถสั่งได้ จะเอากี่บ่วงก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับ นะครับ ให้คำแนะนำได้ ท่านไม่เคยต่อนะครับ ให้คำแนะนำได้ จะต่อแบบไหน แบบหลัก แบบแขวนนะครับ การใช้งานประมาณไหน ลำโพง เสียงนะครับ นะครับ ลำโพงนะครับ บลูทูธนะครับ พร้อมเสียงให้ข้างนะครับ มีเมมเสียงให้นะครับ เอ็นให้เปลี่ยนด้วยนะครับ รายละเอียดงานตามนี้นะครับ ชอบแบบนี้ก็สั่งได้ นี่คือ เรียกว่าอีลุมกลางปีกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ ซี โอ ดี นะครับ ครับผม